เห็นเห็ดพี่น้องหาเห็ด โอ้ยเห็ดไข่ ได้ดอกเดียว ได้เลยดอกหนึ่ง แม่นบ่นี่นะ โอ้ยยุงปัดกินเสร็จบัดนี้ เห็ดไข่ได้ เห็ดเผาะก็มีพี่น้องอีกนะ หากก็ออก มันจะไปเกง ที่หางดอกน้อยหากก็ใหญ่ น้อยนั่นก็สิเอาอึด โอ้ยตัวนี้แก่แล้ว ย่างตัวนี้นะ เอาพ่ออะไรดอกจูม พอดีพ่อป่นพี่น้อง เห็ดหยังใส่นะ โอ้ยหมุนเลยเห็ดหน้ามอง โอ้ยเห็ดถ่าน เอาดอกนี้ก็ได้ เห็ดเผาะพี่น้อง นั่นก็ได้เห็ดเผาะพอดี ยังอ่อนอยู่นะดอกน้อย โอ้ยยังอ่อนอยู่นะ ยังอ่อนอยู่ โอ้โทษโทษ ยังอ่อนอยู่เอาโลด ดอกน้อยมัน เห็ดเผาะน้อย เห็ดเผาะย่าเนี่ยบ่ ยังอ่อนอยู่บ่เบิ่ง โอ้ยอ่อนอยู่นี่นะ ดอกน้อยก็เอา มันอืด ตัวนี้ดอกใหญ่แน่ตัวนี้ โอ้นี่เด็กฮะ โอ้ฮะกำลังนี่นะ กำลังขาวๆนี่ แม่นบ่เห็ดเผาะ อันนี้ก็แม่นได้ที่นะ ดอกบักใหญ่เนาะ บ่ใหญ่ก็ใหญ่ ยุงก็กินกิน อ่อนบ่ตัวนี้โอ้ยแก่เลย นี่ก็แก่แล้ว มันออกตามดินดากพี่น้อง อ่อนบ่ โอ้ยอ่อนอ่อนนี่นะ ยังอ่อนอยู่ อ่อนเกือบแก่ มันยังได้อยู่เอาแล้ว มันออกตามดินอันนี้เนาะ โอ้ยตัวนี้เน่าเลย เน่าเลย ตัวนี้แก่แล้วบ่ แก่แล้วตัวนี้ โอ้ยพอดียังเอาแล้วทนได้อยู่ หากำลังอยากนิดนึง เราต้องยิกเบิ่งเลยพี่น้องเราบ่มั่นใจคือสิยังตัวนี้ยังอยู่ ยังอยู่บ่ พอดีตัวนี้กินได้อยู่ตัวนี้นะ อันนี้เห็ดเผ็ก เห็ดเผ็กพี่น้อง โอ้ยมือก็มีแต่ขี้ดิน แก่บ่ โอ้ยยังยัง ยังอยู่ แก่แล้วบ่ยังเด้อยังเด้อ พอดีพี่น้องอันนี้นะ โอ้แก่เลย ผ้าหมุนป่าหมุนดง เบิ่งบ่นี่สิมีบ่เห็ดเผาะ แต่เห็ดปวกตาบ ปวกตาบน้อยอันหนึ่ง โอ้ยถ้าบ่ดอกใหญ่ที่ตีนใหญ่ๆ อืมตีนใหญ่ๆ โอ้ย พอเห็ดปวกกับผ้าสองดอกพี่น้องฝนตกห่ำ เป็นมุ่นหมดแล้วบ่ โอ้ยเน่าหมดแล้วบ่ ซูมเอาได้อยู่ดอกนี่ได้อยู่พุ่นห้ำมัน ติ้วก่อน ใส่แกงเห็ดเผาะ ใส่แกงเห็ด โอ้ยสวัสดอ่อนสวัสดเด็ดยากเท่าเด้ ผักติ้วก็ยังบ่พอ ผักติ้วงามๆได้ยอด ผัดมะพร้าวหน่อไม้เผ็กเนาะ สองยอด ผักติ้วพร้อม นี่เลยพี่น้องเฮ็ดเฮาก็ได้ ได้กำหนึ่งได้กรอบหนึ่งกำหนึ่งแล้วพี่น้องผู้ดีอ้อผู้ดีออม เมื่อตื่มอยู่เฮือนน้ำพี่น้องอยู่เฮือนน้ำกะซำนี่แหละเป็นเฮ็ดเผ็กอยู่เฮือนนะ ให้เบิ่งได้ซำนี้ หอมไม่ห่วยเฮ็ดเพาะพี่น้องยังไม่ได้เกงก็ได้ กลับมาหม่องเก่าอีกพี่น้อง กลับมาหม่องเก่าอีกมาเบิ่งเฮ็ดเอ้า เน่าเบิดแล้วอันนี้ก็ได้ ยุงก็หลายๆเออตัวนี้สิยังตัวนี้ ยังดีอยู่ตัวนี้ อืม มันหักอย่างเบาๆเนาะพี่น้องเฮ็ดยามนี้มันอยากมันบ่หนักคือยามนั้น เฮ็ดพ่อผายลืมบอก ดอกอิหยังน้อคืองามแท้น้อ เอาละค่ะพี่น้องจะได้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ติดตามนาตรีตลอดมาพี่น้องทั้งผู้เก่าทั้งผู้ใหม่ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามมานะพี่น้อง นาตรีก็วิวน้อยหน่อยพี่น้อง สูงสุดก็สี่สิบ สี่สิบหกสิบ นางก็สู้ไปนะพี่น้องบ่เป็นหยังก็ตามกะซ้ำคลิปเฮานั่นละพี่น้องเพราะว่าคลิปเฮามันก็บ่โด่งบ่ดังเนาะพี่น้องเนาะได้แต่ซ้ำนี้ละคลิปเฮามันก็บ่มันก็บ่กระตือรือร้นนะพี่น้องถ้าว่า เอฟ ซี ผู้ใดมาเบิ่งมาชมนางก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ว่าอดเบิ่งอดชมให้นาตาลีพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามตลอดมานะพี่น้องทั้งผู้คอมเมนต์ทั้งผู้เบิ่งผู้ชมนั่นแหละขอบบุญขอบคุณหลายๆก็อย่าเลื่อนผ่านนางเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางเด้อค่ะเพราะนางดีใจพี่น้องหลายปีแล้วนาตาลีกับพี่น้องสองสองปีนี้ที่เขาสามปีแล้วล่ะไปแล้วค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องแต่ว่าตอนแกงนี่สิเป็นคลิปใหม่เด้อพี่น้องเฮ็ดนะเด้อตอนแกงที่เป็นคลิปใหม่เพราะตอนนี้มันเวลามันเบิดเบิดแล้วนี่ละถึงว่าแกงให้เบิ่งเห็ดเผาะก็ได้กำหนึ่งพี่น้องมาเติมก็เห็ดเผ็กอยู่เฮือนพี่น้องเนาะตอนแกงจะกินน้ำกันเนาะค่ะจังเบิ่งน้ำกันอีกต่อไปไปแล้วค่ะสบายดีสวัสดีจ้าขอบคุญขอบคุณหลายๆจ้า